สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรตารี่ไทยทาวน์นะคะ วันนี้ได้ทำร่วมกิจกรรมนะคะ ตู้แบ่งปันสุขนะคะ อยู่ที่ธรรมจาริกนะคะ จะเป็นวัดที่ใดหรือที่ไหน เดี๋ยวขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ Mam ที วี แล้วก็ บี เอ็ม ซี ที วี ประเทศไทยนะคะ ถ่ายทอดสดพร้อมกันนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะว่าการแบ่งปันเนี่ยแบ่งได้ทุกที่นะคะ แล้ววันนี้โรตารี่นะคะนำคุณผู้ชมทางบ้านทั่วโลกนะคะทำความดีแล้วก็สืบสานเกี่ยวกับวัดราอารามนะคะ ซึ่งเราจะมามอบแบ่งปันอาหารนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมได้เลยนะคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ ดิฉันวิภาวดีเมลนะคะ เป็นโรตาเรียนของโรตารี่นะคะ ไปชมนะคะว่าตอนนี้โรตารี่นะคะได้มาร่วมกันทำตู้แบ่งปันมูลนิธิธรรมจารึกลอสแอนเจลิสนะคะ คุณผู้ชมสามารถแชร์ได้นะคะ ตู้แบบนี้จะเป็นยังไง จะให้คุณผู้ชมทางบ้านไปพบกับท่านนายกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแนะนำท่านนายกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านนายก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกล่าวอะไร กล่าวอะไรนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะเอ่อก้อยรัตนไทยใจยงนะคะเอ่อปีนี้เป็น ตอนนี้เป็น President ของโรตารี่ไทยทาวน์ค่ะ ตอนนี้วันนี้เรามาอยู่ที่ศูนย์จาเอ่อธรรมจาริกนะคะ วันนี้เราทำตู้แบ่งปันเพื่อที่ว่าอาจะแบ่งปันความสุขหลาย ๆ อย่างสุขให้ทั้งผู้รับสุขทั้งให้เอ่อผู้ผู้ให้ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณคุณแหม่มภาวดีวันนี้นะคะ ที่ว่าเอ่อได้เชิญพวกเรามาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วท่านอดีตนายกแซมนะคะ กล่าวอะไรแล้วก็รายงานพระสงฆ์ที่เรายืนอยู่ขณะนี้เชิญค่ะ
รู้สึกว่าเป็น เป็นโอกาสดีที่โรตารี่ไทยทาวน์ของเราได้มีโอกาสมาทำกิจกรรมทำตู้ปันสุขให้กับสังคมไทย
ค่ะ
ก็เป็นสุขทั้งให้ผู้ผู้ให้และผู้รับนะครับ
ค่ะ
แล้วนี้ก็ได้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 
ไปจับค่ะ
ได้มีโอกาสที่มาทำที่วัดธรรมจาริกแห่งนี้
คือตู้แบ่งความสุขนี้ก็คือหมายความว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นโยบายท่านนายกก็เลยอยากจะมาแบ่งข้าวปลาอาหารก็เลยชวนเพื่อนมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ อยากจะให้คุณแซมนะคะ ท่านอดีตนายกนะคะ ช่วยกล่าวถึงท่านพระอาจารย์ก่อนนะคะว่ารายงานนิดนึงนะคะ เชิญค่ะ เชิญสัมภาษณ์ท่านเลย
ท่านพระอาจารย์
จับไปก่อนนะคะ
ก็ท่านพระอาจารย์ประจำสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ท่านเป็น พระที่ ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมมาก นะในในในส่วนของทั้งที่ที่อเมริกานี่แหละที่ทั้งทั้งประเทศไทย เราต้องก็ต้องขอ อ่า
ถ้างั้นขอ
ขอนิมนต์ท่าน
ขออนุญาตท่านนะคะก็ให้ท่านแนะนำว่าอยู่ที่วัดไหนและท่านชื่ออะไรขณะนี้เราได้ถ่ายทอดสดนะคะขอนมัสการค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ต้องขอเจริญพรถึงคณะ นายก สโมสรโรตารี่ อะไรนะ
ไทยทาวน์
ไทยทาวน์ซึ่งเป็นทั้งอดีตนายกและก็เป็นนายกคนปัจจุบันพร้อมกับคณะทำงานทุกท่านเนาะ ที่จริงศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมจาริกเราก็ได้มีการ ปฏิบัติตาม พระดำริสมเด็จพระสังฆราชคือการจัดตั้งโรงทานมาระยะหนึ่งตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า มา วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคำรบหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ที่เราได้รับความร่วมมือจากสโมนายกสโมสร
โรตารี่ไทยทาวน์
โรตารี่ไทยทาวน์ ที่ได้นำตู้ปันสุขมาซึ่งก็เป็นการสนองพระดำริสมเด็จพระสังฆราชด้วยอีกประการหนึ่ง ประการที่สองเนี่ยแสดงให้เห็นถึงตอนนี้เรามีเป็นสังคมคุณธรรมสังคมเข้มแข็งสังคมแห่งความเอื้ออาทรไม่ทอดทิ้งกันนี่คือสังคมคนไทย โดยใช้สโมสรโรตารี่เนี่ยเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวเชื่อมตัวประสานซึ่งในนามของคณะสงฆ์รู้สึก ปลื้มปิติยินดีเนาะได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรด้วยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์แบบนี้ด้วยอย่างน้อยก็ทำให้คนไทยที่แบบอาจจะอยู่ในภาวะลำบากช่วงนี้ก็ได้มีอาหารได้มีแมสได้มีน้ำดื่มได้ได้ใช้ได้บริโภคไปเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งก็น่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนายิ่ง ในนามของคณะสงฆ์ที่นี่นะซึ่งก็มีอยู่พระสงฆ์สามรูปแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี ศรัทธาประชาชนพุทธศาสนิกชนทั้งคนไทยคนลาวคน กัมพูชารวมถึงเม็กซิกันอเมริกันก็จะแวะเวียนมาที่นี่เป็นระยะ มาช่วงเย็นก็มีการมาเราเวียนโรงทานอยู่แล้ว ก็จะมีอาหารมีอะไรเลี้ยงกัน เป็นระยะช่วงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นตู้ปันสุขนี้ก็จะเป็นอีก ตู้หนึ่งที่จะทำให้คนที่มาเห็นบรรยากาศของศูนย์ปฏิบัติธรรมเราเนี่ยจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นเป็นการเพิ่มสุขตู้ปันสุขก็เป็นการมาเพิ่มสุขให้กับพวกเราด้วยก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งทีเดียวเชิญก่อน
ค่ะก่อนที่จะไปทำพิธีมอบตู้ปันสุขนะคะอยากจะกราบท่านพระอาจารย์ที่เดินทางกลับประเทศไทย โยมอยากจะขอกราบเรียนถามท่านว่าท่านได้มาที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยความรู้สึกท่าน อยู่สามเดือนใช่ไหมเจ้าคะท่าน ได้อะไรกับพี่น้องชาวไทยที่ประเทศอเมริกานะคะที่เราได้นำปันสุขไม่ว่าจะถึงเราจะอยู่ต่างประเทศนะคะเราก็ ยังนับถือศาสนาพุทธแล้วก็เผยแพร่ศาสนาร่วมด้วยช่วยความทำความดีเจ้าค่ะนิมนต์เจ้าค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบใจ ท่านนายกแล้วก็ท่านอดีตนายกสมาคมโรตารี่ไทยทาวน์ แล้วก็ขอ ขอกราบ อนุญาตพระเถรานุเถระอันมีท่านพระครูพิสารธรรมจารีท่านเป็นประธานสงฆ์ อยู่ที่ศูนย์ธรรมจาริกแห่งนี้ ก็อาตมาภาพก็พระสุธีทิตสุวัฒโนนะครับก็วันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่มาอยู่นี่ ถึงแม้ตู้นี้จะมาเอาวันสุดท้ายของอาตมาก็ตาม แต่ว่าขอโทษเถอะโยมทุกวันนี้
ค่ะ
ที่สถานที่แห่งนี้
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่ตู้ มันเป็นอาคารปันสุข มันเป็นอาคารที่ปันสุขจริงๆคุณโยมใครที่เดินเข้ามากลับไปมักจะได้รอยยิ้มจากที่นี่ประการที่หนึ่งคือได้ธรรมะจากที่นี่ประการที่สองคือได้รอยยิ้มกลับไปประการที่สามคือได้อิ่มท้องกลับไปสามประการนี้แหละ มันแทนที่มันจะได้ วิตกกังวลเรื่องโควิดเนาะคุณโยมนะเรื่องโควิดที่เราแม้เราเราเป็นอะไรที่เราหวาดกลัวก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่คุณโยมพอมาถึงที่นี่ปั๊บก็เอาโควิดทิ้งไว้หน้าบ้าน เวลากลับไปคุณโยมไม่เอาโควิดไปด้วย คุณโยมเอาความสุขกลับไปหมดเลยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่คุณโยมที่ทุกๆคนที่เป็นคนไทยหรือแม้แต่คนเม็กซิกันคนลาวคนเขมรที่มาเยือนอยู่ณที่แห่งนี้เนี่ยเท่าที่อาตมานี่อยู่ที่นี่ตลอดระยะเวลาที่พำนักอยู่ที่นี่คุณโยม เห็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน รอยยิ้มจากผู้ที่มาเยือนแล้วก็ไม่ใช่รอยยิ้มแค่ที่ผู้ที่มาเยือนเนาะผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือแม้แต่ผู้ที่ยังคงอยู่ณที่นี้ก็มีแต่รอยยิ้มให้นี่แหละคุณโยมไม่ใช่แค่ตู้เป็นอาคารปันสุขจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ตู้อย่างเดียวเนาะแต่วันนี้ดีใจอย่างหนึ่งคุณโยมเมืองไทยมันมีไปแล้วตู้ปันสุข แต่วันเนี้ยเราได้เห็นจริงของแท้และของจริงที่เป็นตู้ปันสุขจริงๆแล้วตู้ปันสุขนี้แหละคุณโยมที่มันจะบ่งบอกถึงว่านี่คือความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยแม้จะเป็นสโมสรสมาสโมสรโรตารี่เนี่ยบางคนบอกว่าเป็นอะไรที่แตะยาก บางคนบอกนะเป็นอะไรที่แตะยากแต่ความจริงแล้วนี่นี่คือผลงานว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ มันเป็นกำลังที่จะแบ่งเอื้อเฟื้อไม่ใช่แค่วันนี้เท่านั้นเมื่อตู้มาตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะตั้งอย่างนี้และคงความสุขถาวรอย่างนี้ตลอดไป นี่คือสิ่งหนึ่งที่ได้รับเนาะคนเดียวนะอนุโมทนาอนุโมทนา
ค่ะคุณบูธนะคะช่วยกล่าวนิมนต์ท่านเปิด
ครับผม
เอาเลิกเอายามนะคะ
คุณบูสนะครับอดีตนายกสโมสรไทยทาวน์ปี สองพันเจ็ด นะครับ ขณะนี้ก็จะนิมนต์ท่านพิสารนะครับ เจ้าวาดวัดธรรมจาริกจะรับมอบตู้ปันสุข
กล้องถ่าย กล้องถ่าย
จากสโมสรโรตารี่คลับออฟไทยทาวน์นะครับ ยู เอส เอ อ่าท่านเชิญครับ
นิมนต์นิมนต์ท่านเปิดเปิดตู้เลยเจ้าค่ะ
ท่านเปิดเลยครับอ่าเปิดนะเปิดฝั่งโน้น
เปิดดูว่าตู้เล็กๆอย่างนี้
อ่าตู้เล็กของเราเล็กแต่ว่า เต็มเปี่ยมไปด้วย คุณภาพและสิ่งของข้างใน
อื ม
คุณแฟนไปยืนตรงนั้นทำ
อ่า
อืม
พิธีมอบนะคะอ่ะ
อย่างเลย
มีทุกอย่างครับ
โอ้มีข้าวสาร
มอบนะคะ
มีน้ำดื่มอ้ามา
มองกล้องด้วยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะคะขอเข้าด้วย
เห็นวะ
โอเค
อืม
เห็นตู้เล็กๆแบบนี้
ครับ
เต็มไปด้วยอาหาร
เต็มไปด้วยความสุข
อืม นะ
ที่ทุกท่านจะได้รับ
แล้วก็เชิญท่านอดีตนายกนะคะช่วยมอบถุงดำ
ฮะ ถุงยางชีพนะเราจะมีถุงยางชีพด้วยจากสโมสรโรตารี่คลับออฟไทยทาวน์
เชิญค่ะ
ในนั้นก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งสามารถอยู่ได้หนึ่งอาทิตย์โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลย
เออ
ใช่ค่ะ
นะครับช่วงโควิดระบาดขณะนี้
ใช่
เออ
ครับ
ค่ะ
นายกเลยกัน
จะ
นายกหันว่า
ครับ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเห็นบ่ล่ะทายผู้ใดนะ
เออ
โอ๊ต
แล้วว่าอาจจะของนี่แหล้ว
ไปมา
ว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปก่อนไปก่อนอ่ะนี่มามาตรงนี้มาเดี๋ยวนะ
ชอบ
เออ
ท่านนิมนต์เข้าไปนิดนึงพี่แซม
เออ Chris can
อ่า
ถ่ายให้หน่อยนะนี่ทั้งหมดนี้เลย
yeah go inside yeah
ใช่บ่
จ้าถ่ายรูป
Chris uh can
โอ้ยแต่เห็นหัวบ่เนาะ
เอาเอาหมดเลยได้ไหมคะ
อ่ะมันไป แล้ว
Chris can use on the side too or just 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 leave a little bit
โอเค
อืม
เดี๋ยวกัน edit edit later
เอ่อเอาได้หมดไหมคะทุกคน
ไม่ได้เลย
ไปอยู่ตรงนู้น
ลงลงไปลงไปลง
ลงไปข้างล่างเจ้าแมนไอ้
ลง
จะ
ได้บอ
ค่ะ ทางได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เหลียวว่าเห็นอีกเอ้า มืดวะล่ะ
เห็นอยู่นี่แม่มนาจะออกมันเป็นนั่นนี่ออก เออ มัน
มันบัง
มัน มัน มันบังหน้าสวย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ถ่ายรูปไม่ไม่มีคุณภาพ
อ่าหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าถ่ายไปเลยยี่สิบลูก
เออโอเค
บ่
แมน
บ่แม่นไทยเราหัวหายได้ล่ะ
เออ
อ่าโอเค
อ่ะพี่แหม่ม
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ค่ะ
ท่านอดีตนายกบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าตู้เติมเต็มเนี่ยใครที่มาวัดสามารถหยิบได้และใครที่มาวัดสามารถเติมได้นะคะ
ครับสำหรับตู้เติมเต็มตู้ปันสุขของเรานะครับ ท่านใดที่ ต้องการหยิบไปใช้ไปหยิบไปใช้ไป อะไรก็แล้วแต่นะฮะก็หยิบแต่พอควรนะครับแต่ท่านใดที่ได้มีของเหลือ
ให้หยิบพอประมาณ
ให้หยิบพอประมาณนะครับแต่ท่านใดที่มีของเหลือจากการใช้หรือซื้อมาเยอะเกินก็เอามาปันสุขแบ่งใส่ตู้ด้วยกันก็ได้นะครับทุกท่านบางท่านที่
ประมาณ
ไม่มีหรือขาดแคลนก็จะได้หยิบไปใช้ เพื่อเราแบ่งปันความสุขซึ่งกันและกันครับ
อยากจะบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าตู้นี้ท่านใดเป็นคนสร้างเออ
ครับแต่สำหรับตู้ปันสุขอันนี้นะครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นายก ก้อย กับคุณคริสนะครับเป็นผู้สร้าง
Yeah, thank you.
ครับเสียงตบมือให้คุณคริสนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรา สร้างไปหลายตู้แล้วส่งไปให้หลายวัดแล้วให้กับชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสและก็ใกล้เคียง
ความเป็น
ได้หลายลูกแล้วครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือสิ่งดีๆนะคะ ที่ให้คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้สามารถแชร์แล้วก็บอกต่อกันนะคะว่าตู้ปันสุขแบบนี้นะคะตอนนี้ได้มาตั้งอยู่ที่ธรรมจารึกนะคะที่สหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสท่านใดที่เดินผ่านไปขับรถผ่านมานะคะก็สามารถนะคะมาร่วมนะคะโดยกติกาง่ายๆเลยเวลาท่านมาวัด
ขอโทษสักภาพหน่อย ยังไม่มีรูปกับใครเลย
อาจจะติดต่อท่านพระอาจารย์
นี่ไง
อ่า
นะคะแล้วก็ อย่างอย่างตัวดิฉันเองนะคะมาเดี๋ยวดิฉันขอก่อนนะคะจะ sample ให้ดูนะคะ
อืมอ้าวอ้าวเปิดอ่า
อ่ะขอเปิดนะคะ ไหนดูซิตู้แบ่งปันวันนี้ดิฉันอยากได้ข้าวนะคะอันนี้ดิฉันจะขอจริงเลยนะจะขอข้าวไปนะคะหนึ่งถุงนะคะแล้ววันนี้ดิฉันเอาข้าวไปแต่วันนี้ดิฉันก็นำน้ำนำอาหารของหวานนะคะ
อืม อืม มาแลกกันอ่า
มาแลกกันนะคะเรามีอะไรแบ่งปันนะคะก็ดิฉันมีแล้วไม่เอาอันนี้ดิฉันนำสลัดมาแล้วก็มีช็อกโกแลตเผื่อเด็กแล้วก็วัดนี้รู้สึกท่านจะมีคนต่างชาติมาด้วยใช่ไหมเจ้าคะ
มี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 เป็นระยะ
ดิฉันกะแล้วดิฉันก็เลยโยมก็เลยเอาสลัดกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
น้ำสลัด
อันนี้เนี่ย
อ่าทูน่า
แล้วก็มีซอสนะคะ แล้วก็อันนี้คุณผู้ชมเจ้าขา เป็นลายไทยเป็นฝีมือของคุณแม่ท่านนายกนะคะ ท่านเย็บเองแล้วก็เอามาแบ่งปันใครและดิฉันก็ได้มาจากอีกอันนึงก็คือ เอ่อปิดตาใครที่นอนไม่หลับโควิดคิดมากนะคะมีปิดตานะคะ ดิฉันคิดว่าอาจจะมีบางคนก็ดูข่าวมากก็ซีเรียสแล้วก็ใครที่ย้อมผมนะคะกลัวเสื้อดำก็มีผ้าคลุมย้อมผมด้วย
น่า
ใครที่คิ้วยาวไม่มีเวลาไปร้านเสริมสวยเรามีกรรไกรด้วยนะคะ นี่
ไม่เอาแป้งลิปสติกมาบางบ้าง
เออว่าจะว่าจะวางอยู่แต่ว่าเดี๋ยวก่อน <laughs> ค่ะท่านคะเป็นมิตรหมายที่ดีอย่างนี้อยากจะเรียนกับเรียนท่านว่าพรุ่งนี้นะคะ
อืม
กิจกรรมที่มูลนิธิธรรมจารึกเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้เราอ่าทุกวันพฤหัสเราจะมีการบำเพ็ญกุศลอ่าทำบุญตักบาตรไหว้พระสมาทานศีลสวดมนต์แล้วก็ถวายพระทานเพล อ่าแต่เนื่องจากวันพรุ่งนี้เป็นวันพิเศษที่ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเรากำหนดอ่าจัดงานบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชเนื่องในวันคล้ายวันประสูติด้วยเพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ว่างเว้นจากภารกิจก็เจริญพรเชิญหรือติดตามชมทาง อ่า เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้เราจะมีแสดงพระธรรมเทศนาด้วย
ค่ะท้ายรายการนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกปัจจุบันนะคะนายกก้อยนะคะมากล่าวอะไรที่นิดนึงนะคะเชิญค่ะ
ยืน
อ๋อตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ยืนมุมนี้จะได้เห็นตู้ด้วยเออ
นี่ค่ะ
มาพี่แซมเข้ามา
ได้ค่ะ
จะได้หันตู้ด้วย
อืมเข้าไปเข้าไป
โอเคค่ะเชิญค่ะก็
เข้าไปนิดนึง
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะที่ได้ให้มาตรงนี้
เข้าไปนิดนึง เข้าไปนิดนึง อือฮึ
ค่ะ ขอบคุณขอบคุณสมาเอ่อสมาชิกทุกท่านพี่แซมพี่แหม่มพี่แซมคุณคริสนะคะ รวมทั้งอ่าสโมสรสโมสรเอ่อสมาชิกสโมสรของเราทุกคน เพราะว่าเราได้ตัดสินใจว่าเราเข้าเอ่อประชุมแล้วเราก็
เร็วมากเลยค่ะท่านเร็วมาก
มีความเห็นกันว่า เอ่อเราจะทำตู้มาที่วัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณสโมสร
ใช่
สมาชิกทุกท่านด้วยที่เป็นแรงใจ ที่ที่เราได้ทำวันนี้
โอ้
ค่ะ แล้วก็หวังว่าตู้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน
อืม
แล้วก็แบ่งปันความสุขให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็แล้วก็ขอฝากไปถึงท่านนายกก่อตั้งนะคะ ท่านนายกสูนะคะที่ปรึกษาหารือกันนะคะดึกดึกดื่นๆว่าจะทำกิจกรรมสิ่งดีๆแบบนี้
อ่าค่ะ ค่ะ ใช่
ท่านก็อนุญาตให้ทำต้องกราบขอบพระคุณท่านมากตอนนี้ท่านอยู่ประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
กลับไม่ได้
ค่ะ
ค่ะกลับยังไม่ได้แต่ว่าอ่าคุณซูเขา
<laughs> ติด
ร้องไห้อยู่กลับกลับไม่ได้
ก็ คือเข้าประชุมทุกครั้งแล้วก็เราก็จะมี
อืม
commitment อ่า meeting กันตลอด
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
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 ก็โรตารี่ของไทยทาวน์นี้ก่อตั้งมาทั้งหมด สิบสาม ปีนี้
อ่า
นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่าลืมนะคะ ฝากไว้นะนายกเนาะ
ค่ะ
อ่า
มาเติมให้เต็มนะคะใครก็มาหยิบได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะดิฉันวิภาวดีเมลนะคะ รายงานสดจากมูลนิธิธรรมจารึกสหรัฐอเมริกานะคะลอสแอนเจลิส แล้วก็ขอขอบคุณ บี เอ็ม บี ซี ที วี ประเทศไทยและ Mam TV นะคะ ยู เอส เอ ร่วมด้วยช่วยสร้างกันขอบคุณโรตารี่ไทยลาว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี้เดี๋ยวจะถ่ายโยม
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าให้มาโยมมายืนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้